ห้า ข้อผิดพลาดนะคะ ที่นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำนะทำให้สอบไม่ผ่านในครั้งที่แล้ว แล้วก็เราจะมาดูวิธีการแก้ไขในส่วนของตรงนี้นะ สวัสดีค่ะ เมย์ชื่อครูเมย์นะคะ มาจากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะ คอร์ส ielts at home ซึ่งเป็นคอร์ส ielts ออนไลน์แห่งเดียว ที่การันตีผล เจ็ดจุดศูนย์ หรือคืนค่าเรียนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสอบไม่ผ่านไม่เป็นไรนะคะ ตอนที่เมย์ไปทดลองสอบของ IELTS เนี่ยแบบ paper เนี่ย เมย์เข้าไปในแถวเนาะก่อนที่เขาจะให้เข้าห้องสอบเพื่อไปดูบัตรประชาชนนะคะ แล้วเมย์ก็ลองถามนักเรียนแถวนั้นเนี่ย คือนักเรียนส่วนใหญ่ในนั้นน่ะมาสอบกันน่ะอย่างน้อย ห้าถึงหก ครั้งเลยนะ และครั้งหนึ่งเนี่ยราคาตั้ง หกพันเก้าร้อย กว่าบาท ดังนั้นเนี่ยลองลองแบบคูณดูซิว่ากว่าจะสอบผ่านเนี่ยจะเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วที่เขาเข้าแถวมาเนี่ยเขายังไม่แน่ใจเลยว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เขาจะสอบผ่านหรือเปล่านะคะมันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเสียค่าสอบขนาดนั้นเพื่อที่จะสอบผ่าน การที่ไปสอบบ่อยๆเนี่ยไม่ได้การันตีว่าคุณจะทำคะแนนในส่วนตรงนี้ได้ผ่านตามที่มหาลัยหรือว่าทุนหรือว่าคณะที่คุณต้องการนะคะ สู้เอาผลคะแนนที่ได้มาเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ผ่านเนี่ยมาพิจารณาก่อนว่าจะต้องปรับปรุงยังไง ใช้เวลาตัวเองปรับปรุงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วไปสอบใหม่ โอกาสที่จะสอบผ่านเนี่ยมีสูงกว่ามาสอบทีๆมากเลยนะคะ แต่ในของคลิปนี้นะเรามาพูดถึง ห้า ข้อผิดพลาดที่นักเรียนส่วนใหญ่มักจะทำทำให้สอบไม่ผ่านมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะ อย่างแรกนะคะ ไม่เข้าใจเกณฑ์การให้คะแนน Band descriptors นะคะ หรือว่าเป็น rubric เนี่ย คือ IELTS เนี่ยเขาบอกเลยว่าแต่ละทักษะเขาทดสอบอะไรนะคะ มีอะไรบ้าง เช่น เเรื่องของคำศัพท์ เรื่องของการใช้ grammar คือเขาระบุมาเลย แล้วเขาก็ตีมาให้เลยว่า ถ้าต้องการ band เจ็ด ทักษะภาษาอังกฤษของแต่ละ part ของคุณเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับไหนนะคะ ดังนั้นเนี่ยนี่ไม่ใช่การแบบการให้คะแนนแบบแล้วแต่อารมณ์ใช่ไหมนี่คือเขามีหลักเกณฑ์ชัดเจนนะคะ ว่าเขาจะให้คะแนน band คุณตรงเเท่าไหร่ในทักษะไหนเนี่ยเป็นเพราะอะไร ดังนั้นเนี่ยในหน้าที่ของคนที่จะไปสอบแล้วก็ต้องเข้าใจว่าเขาจะให้คะแนนในส่วนตรงไหนเพื่อที่เราจะสามารถฝึกได้ตามที่เขากำหนดนะคะเนี่ยวิธีแก้ไขนะศึกษา band descript band descriptors อย่างละเอียดโดยเฉพาะ writing กับ speaking ทำไม เพราะว่า writing กับ speaking เนี่ยเป็นสองทักษะที่ยากที่สุดที่นักเรียนส่วนใหญ่มีปัญหาในการทำตรงนี้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสองทักษะที่เวลาเราเรียนภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เวลาที่ต้องสอบเนี่ย โดยเฉพาะของ IELTS เนี่ย นักเรียนจะต้องสามารถใช้ทักษะจะต้องพูดได้จริงๆ จะต้องเขียนได้จริงๆอ่ะ จะไม่ใช่มาแบบเลือก A B C D หรือเลือก tense ที่ถูกต้องอีกต่อไปนะคะ แล้วก็พอเอ่อวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ได้ band ตรงนี้มาเอามาวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงให้ตรงกับเกณฑ์การให้คะแนนของเขานะคะ ว่าเราจะต้องพัฒนาตรงไหนยังไงในส่วนตรงนี้ ข้อ สอง ไม่จัดการเวลาให้ดีพอ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมย์จึงให้นักเรียนของเมย์ทำตัว mock test หรือการจำลองสอบเพื่อที่จะได้รู้เลยว่าเวลาไปสอบจริงอ่ะให้เวลาเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาที่เราติวข้อสอบที่บ้านเนี่ยเราก็มีเวลาทั้งวันใช่ไหมคะ ถ้าใครให้ข้อสอบคุณมาแล้วให้เวลาทั้งวันในการทำเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะถูกมากกว่าเวลาจำกัดเนาะ ในสถานการณ์จริงเขาจับเวลา ดังนั้นเราจะต้องรู้ว่าเรามีเวลาทำตรงนี้นานเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเมย์อยากให้คุณฝึกทำข้อสอบจับเวลาให้เหมือนกับสถานการณ์จริง และใช้เทคนิค skimming กับ scanning ใน reading เพื่อลดเวลาในการอ่านนะคะ ในส่วนตรงเนี้ยสองตัวนี้ skimming กับ scanning เมย์ใช้สอนนักเรียน ielts at home ของ reading เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปสอบ reading ถ้าไปสอบมาแล้วเนี่ย คุณจำได้ไหมคะว่าเขาให้บทความแบบยาวมากเลยใช่ไหมเหมือนกับทั้งหน้ากระดาษอะแล้วถ้าเกิดจะมาอ่านทุกคำพยายามแปลทุกคำมาบอกเลยนะคะว่ายังไงก็ให้ยังไงก็มีเวลาไม่พอในการทำในส่วนตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องเอาเทคนิค skimming กับ scanning เนี่ยไปใช้นะใน writing ควรใช้โครงสร้างที่ชัดเจนนะคะและแบ่งเวลาสำหรับในการทำแต่ละ task task หนึ่ง ยี่สิบ นาที task สอง สี่สิบ นาที คือตัวข้อสอบระบุมาเลย เพราะว่าเขากะไว้แล้วว่าจำนวนคำระดับเนี้ยควรจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ บางคนแบบบอกว่าเออหนูขอไปทำ task สอง สี่สิบ นาทีแล้วค่อยมาทำ task หนึ่งได้ไหม คือเมย์แนะนำนะคะว่าให้ทำตามที่เขากำหนดมาดีกว่า เพราะว่า task สองนี่มันเขียนได้เยอะนะคะ เพราะว่ามันคือความคิดเห็นของเราเอง ในขณะที่ task หนึ่งเนี่ยอย่างเช่นกราฟ เราเอาความคิดเห็นของเราไปใส่ไม่ได้ เราต้องอ่านตัวกราฟ ดังนั้นเราจะเขียนได้ไม่เยอะนะคะ เขาจึงให้ทำอันแรกแล้วให้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเมย์แนะนำให้ทำตามที่ข้อสอบกำหนดเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ ข้อ สาม ใช้คำศัพท์และไวยากรณ์ผิดพลาด คำศัพท์เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาทดสอบ เป็นหนึ่งที่เขาเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาให้คะแนนนะคะ ในแต่ละ part เลย เพราะว่าการที่นักเรียนรู้คำศัพท์ประมาณกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันไม่พอ นักเรียนจะต้องเอ่อรู้คำศัพท์ที่เขียนแตกต่างกันแต่ความหมายเหมือนกัน เช่นพวก synonyms นะคะ ดังนั้นเนี่ยยิ่งความรู้คำศัพท์ของคุณแตกฉานมากเท่าไหร่เนี่ย คุณก็จะสามารถทำคะแนนในแต่ละ part ได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะ เพราะทุกภาษาเนี่ยหัวใจของมันเนี่ยนะคะก็คือคำศัพท์เหมือนภาษาไทยเนี่ยยิ่งเรารู้คำศัพท์มากขึ้น เราก็จะเข้าใจการใช้ที่ถูกต้องแล้วก็ใช้ได้หลากหลายมากขึ้น ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ข้อสอบ ielts เขาต้องการจากคุณนะคะ ฝึกใช้ collocations คำที่ใช้มักคู่คู่กันนะคะ เช่น phrasal verb แบบเนี้ย เพื่อให้คำตอบเป็นธรรมชาติ เช่น make a decision take a risk ซึ่งพวกเนี้ยนะคะเป็นสิ่งที่ท่องจำไม่ได้ เป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องเห็นในการใช้เลย ดังนั้นเมย์จะนักเรียนแนะนำนักเรียนของเมย์เนี่ย ielts at home ให้ไปฝึกฟังเรื่องของตัวที่เป็นเอ่อ ซีรีส์นะคะที่เป็นภาษาอังกฤษตาม Netflix ก็ได้ แล้วให้มี subtitle เป็นภาษาอังกฤษ จะเห็นการใช้ธรรมชาติของเอ่อเจ้าของภาษาว่าเขาใช้แบบไหน แล้วดูสิว่าการออกเสียงของเขาเนี่ยแตกต่างจากของเรายังไง แล้วพยายามดัดเสียงของเราให้เหมือนกับเขา พอเมื่อใดที่เราออกเสียงเหมือนเขาเนี่ยเราจะฟังเขาออกนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็ฝึกแต่งประโยคโดยใช้คำไวยากรณ์ที่ถูกต้องแทนการพยายามใช้โครงสร้างที่ซับซ้อนเกินไป คือโครงสร้างที่ซับซ้อนเนี่ยจะทำให้คุณได้คะแนนสูง แต่ถ้าคุณใช้ไม่เป็น ถ้าคุณใช้ไม่ถูกต้อง มันจะทำให้คุณโดนหักคะแนนนะคะ ดังนั้นถ้าอยากที่จะได้คะแนน แปด เก้า เนี่ย แนะนำให้มาปรับพื้นฐานใน Grammar at Home ก่อน Grammar at Home เนี่ยเมย์จะสอนการเขียนประโยคในระดับที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ พอทำตรงนี้เก่งอ่ะถึงจะสามารถเอาไปใช้ในการทำข้อสอบได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการคะแนนระดับนั้น คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้แนวทางเทคนิคในการเขียนประโยคซับซ้อนที่ตัวเองไม่คุ้นเคยนะคะ เขียนแบบธรรมดาแหละ แต่ว่าใช้คำศัพท์ที่หลากหลายก็จะช่วยได้นะ ไม่ฝึกพูดให้คล่องก่อนไปสอบ speaking นะคะ เพราะว่าหลายคนไม่ได้ฝึก speaking โดยตรง ก็คืออาจจะติวกับหนังสือหรือว่าติวกับคอร์สวิดีโอคอร์สคนไทยนะคะ ที่ไม่ได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษจริงๆ เมย์นักเรียนของเมย์เนี่ยฝึกพูดกับคนต่างชาติเลยนะ เพราะว่ามีหลายเคสหลายเคสมากที่เวลาเรียนกับเมย์เนี่ยพูดภาษาอังกฤษกับเมย์แล้วพูดได้ แต่พอให้ teacher มาแล้วให้พูดกับ teacher กลับกลายเป็นพูดไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบของความเป็นฝรั่งมาเกี่ยวข้องด้วยไง ดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะทำคะแนนที่คุณต้องการในส่วนของ speaking นะคะ คุณจะต้องมีการทดสอบกับเจ้าของภาษา คือเจ้าของภาษาเนี่ยเขาจะเป็นคนถามคำถามแล้วก็พูดคุยกับคุณในตอนสอบ ดังนั้นถ้าเกิดไม่แสดงไม่สร้างความคุ้นเคยในการสื่อสารกับเจ้าของภาษาเนี่ย มันจะทำให้ตัวเองรู้สึกแบบเขินแล้วก็อายแล้วก็ไม่กล้าพูดแล้วก็ไม่ชินกับสำเนียงเขา สุดท้ายก็ทำให้เสียคะแนนนะคะ ดังนั้นถ้าอยากที่จะได้คะแนน IELTS Speaking สูงมีทางเดียวจะต้องฝึกกับครูต่างชาตินะคะ ฝึกพูดเป็นประจำใช้ fluent techniques เช่น paraphrasing paraphrasing เนี่ยอาจจะได้ยินเมย์พูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ paraphrasing คือเป็นตัวสำคัญของข้อสอบ IELTS เลย คือเขาไม่ต้องการให้คุณมาใช้คำของเขาเป๊ะๆ ประโยคของเขาเป๊ะๆ คุณจะต้องสามารถเอาประโยคและคำศัพท์ของเขาเนี่ยมาพูดมาเขียนในสไตล์ของคุณเอง โดยใช้คำศัพท์ของคุณและรูปแบบประโยคของคุณ นั่นคือเป็นการใช้ภาษาอังกฤษที่ระดับสูงนะคะ บางคนทำได้ดีมาก เพราะว่าเขาได้ปรับพื้นฐานกับเมย์มาอย่างดี แต่ถ้าเกิดยังไม่เก่งตรงนี้ก็แนะนำให้มาปรับพื้นฐาน แล้วจะค่อยๆไต่ระดับนะคะ สร้างความคุ้นเคยในการทำตรงเนี้ยได้ง่ายขึ้นนะ เข้าร่วม speaking class เนี่ยสำคัญมากค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะช่วยให้คุณสามารถฝึกตรงเนี้ยได้เต็มที่ถ้าคุณไม่ได้ฝึกจริงๆนะคะ นี่เป็นข้อสอบทักษะไม่ใช่ข้อสอบท่องจำ ข้อ ห้า ไม่ทบทวนข้อผิดพลาดและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คือหลายคนทำข้อสอบบ่อยนะคะ แต่ว่าไม่ดูเลยว่าตัวเองผิดยังไง ดังนั้นเนี่ยในของ writing กับ speaking อ่ะเมย์ถึงให้คุณทำแบบ writing อ่ะให้เขียนมา แล้วเมย์จะส่งให้ teacher นะคะ ให้เขาตรวจเลยว่า โอเค ถ้าเกิดในกรณีจริงเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะคะ ในแต่ละที่เขาวัดมาเนี่ยได้ band เท่าไหร่ ผิดพลาดยังไง แล้วเขาแล้วเขาจะส่งกลับมาให้คุณ พอเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า อ๋อ ได้คืนแล้วแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะ ไม่ใช่ค่ะ คุณจะต้องเขียนแก้ ก็คือเอาสิ่งที่คุณครูเขาแนะนำมาเนี่ย teacher แนะนำมาแก้เขียนใหม่หมดเลยค่ะ แล้วส่งไปอีกรอบ การทำแบบนี้ทำให้นักเรียน ielts at home ของเมย์เนี่ยสามารถพัฒนาการเขียนได้เร็วเลยนะ คือเขาจะไม่ผิดซ้ำๆแล้วไง เขาจะเอาสิ่งที่เขาผิดครั้งแรกเนี่ยมาเรียนรู้ปรับปรุง grammar ไหนที่ผิดก็ไปทบทวนใน Grammar at Home นะคะ เสร็จแล้วก็มาเขียนใหม่และส่งไปให้ teacher teacher ดูอีกครั้งครั้งครั้งต่อไปเนี่ยพอเห็นว่าโอเคผ่านถึงไปหัวข้อต่อไปได้ ดังนั้นเนี่ยแต่ละครั้งที่ตัวเองเขียนส่งให้ teacher เนี่ยก็จะเก่งขึ้น แล้วก็จะผิดน้อยลง เนี่ยแหละนะคะคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะและทำให้นักเรียนของเมย์ทั้งในส่วนของ speaking ส่ง feedback และ writing ส่ง feedback ถึงได้ผลดีมากและเร็วมากเป็นเพราะฝึกกันอย่างนี้นะคะเนี่ยดังนั้นเนี่ยต้องตั้งเป้าหมายเล็กๆด้วยนะ เช่นพัฒนาไวยากรณ์นะเห็นไหมดีขึ้นภายในสองสัปดาห์ หรือฝึกพูดให้คล่องขึ้นภายในหนึ่งเดือน เรื่องแบบนี้ใช้เวลาค่ะ เมย์เห็นผู้ปกครองหลายคน หรือบางคนเนี่ยมาคุยกับเมย์ว่าครูเมย์หนูพื้นฐานน้อยอยากสอบให้ได้เจ็ดภายในสองอาทิตย์ บอกเลยค่ะว่าไม่ได้ ไม่ได้ ถ้าใครบอกว่าสามารถทำได้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องการเอ่อเงินจากคุณไปฟรีๆ เพราะว่าการเตรียมตัวสอบนะคะ ข้อสอบระดับเนี่ยขนาดขนาดคนอินเดียที่ภาษาอังกฤษเขาเขาเก่งแล้วอะแต่เขาต้องมาเตรียมสอบ ielts เนี่ยเขายังใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยค่ะ แล้วถ้าเรายังไม่เก่ง แล้วอยู่ดีๆอยากได้เจ็ดเนี่ยเจ็ดคือถือว่าใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างดีเลยนะ มันทำไม่ได้ เพราะนี่ไม่ใช่ข้อสอบการจำ นี่คือข้อสอบทักษะที่คุณจะต้องฟังพูดอ่านเขียนได้จริงๆ ดังนั้นเนี่ยถ้ารู้ตัวว่าจะต้องใช้ข้อสอบ ielts รู้ตัวว่าจะต้องแบบไปเรียนต่อต่างประเทศ อยากเข้าหมอ อยากชิงทุน เตรียมตัวตั้งแต่ล่วงหน้าเลยค่ะ ให้เวลาตัวเองเต็มที่ สามถึงหก เดือนเนี่ยจะดีมากเลย แล้วใบคะแนนเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง สอง ปีซ้ำนะคะ ฝึกแบบเนี้ยมันจะทำให้เราลดความเครียด โอกาสสอบผ่านมีเยอะมาก แล้วก็ทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษจริง ๆ เพราะว่าถ้าเกิดมารอจนกว่าทุนการศึกษาเปิด คณะเปิดรับ อ่า ทุน เอ่อ มหาลัยเปิดรับ มันจะไม่ทันค่ะ แค่ไม่กี่อาทิตย์หรือเวลาแค่เดือนหนึ่งกับพื้นฐานน้อยเนี่ย มันจะไม่ทัน และคุณจะเสียโอกาสตรงเนี้ยไปมากเลย แล้วคุณจะคิดว่า อ๋อ ภาษาอังกฤษมันยาก ไม่ใช่มันยากค่ะ มันเป็น มันเป็นเพราะว่าคุณให้เวลาตัวเองไม่เพียงพอในการเตรียมตัวสอบ ข้อสอบที่ลึกขนาดนี้นะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ในการที่คุณสอบไม่ผ่านครั้งเนี้ยไม่เป็นไรนะคะ เอาใบคะแนนมา มาดูซิว่าในแต่ละส่วนเนี่ยจะต้องพัฒนายังไงบ้าง ถ้าต้องการคำแนะนำจากเมย์เนี่ย สามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วทักเมย์มาทางเฟซบุ๊กก็ได้ ในลิงก์นี้ก็ได้ในเพจนะ แล้วเข้ามาดูกันเลยว่า เอ่อ คุณจะต้องพัฒนาทักษะแบบไหนยังไงต่อไปนะคะ เพื่อที่จะทำคะแนนที่คุณต้องการ เพื่อที่ครั้งต่อไปเนี่ยเสียค่าสอบแล้วอะจะได้ใบคะแนน ใบคะแนนกระดาษ เอ สี่ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆ เนาะ โอเคค่ะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็เป็นแค่นี้นะคะ มีคำถามอะไรลงมาในคอมเมนต์แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ